สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะคะ ขณะนี้เวลา สิบนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีพระคุณเจ้าพระธุดงค์ท่านรับบิณฑบาตเช้านะคะ ที่วัดเขาพนมรุ้ง อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ
กำลังมากำลัง
อนุโมทนาสาธุนะคะกับศรัทธาบุญทุกคนทุกท่านที่ท่านมาร่วม ตักบาตรในวันนี้นะคะ แดดร้อนท่านก็มานะคะ
หนูถือนี่แหละสบายแล้วพี่ลอย ทีเดี๋ยวหมดแล้วหนูก็ยกกล่องใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวนั้นที่จะมาอีกวันหนึ่งก็
ครั้งนี้ยังไม่ถึง
ครูบาอาจารย์กำลังแบ่งสูตร
มันยังไงเนี่ย
ยับออกข้าง
เช้าวันสุดท้ายนะครับในการ
โยมโยมข้างหลังถอยทั้งหน่อยได้ไหม
โอกาสน้อยนะครับ ทุกวันนี้จะมี
พอดีมันมันเคียงกันเนี่ยนะถอยหลังอีก
ครูบาอาจารย์รวมตัวกันได้ถึง
แถวนั้นน่ะ
ร้อยรูปนะครับวันนี้ก็ถือเป็นวันดีที่สุดแล้วอีกหนึ่งวันนะครับและเราก็ได้มีส่วนหนึ่งในความยินดีในบุญกุศลของวันนี้นะครับก็ต้องขออนุโมทนากับพี่น้องนะครับที่เดินทางมาจากทางใกล้ทางไกลนะครับวันนี้บุญของท่านสำเร็จแล้วตั้งแต่ท่านมาถึงนะครับช่วงเวลานี้ก็จะเป็นช่วงที่เราจะได้เก็บเกี่ยวความรู้สึกนะครับถวายทานนอบน้อมถวายต่อครูบาอาจารย์นะครับ
ถอยหลังอีกฝั่งโน้นเดี๋ยวพระท่านก็จะเดินทางโน้นแหละแถวนึง หัวหน้าลูกน้องไปไหนคือบ่มี
ด้วยใจที่บริสุทธิ์ด้วยใจที่ศรัทธานะครับเพื่อให้เกิดความตั้งมั่นในพุทธศาสนานะครับในพระรัตนตรัย ก็ขอถือโอกาสนี้ขอทุกท่านได้มีส่วนในบุญในกุศลด้วยกันกับพวกเราทั้งหลายการเดินทางไปกับใกล้ไกลก็ขอให้เดินทางโดยความสวัสดิภาพปลอดภัยทุกท่านทุกคนทุกสถานีทุกตารางกิโลเมตรนะครับขออนุโมทนาสาธุกับพี่น้องทุกท่านนะครับขยับนิดนึงนะครับตรงนี้
ทางนี้ถอยอีกหน่อยได้บ่ ถอยหลังจังน้อยถอยหลังจังน้อยเพราะว่าจะมีแถวนึงไป แง่กัน
สาธุอนุโมทนาบุญนะคะ กับศรัทธาบารมีทุกคนทุกท่านนะคะ อนุโมทนาสาธุนะคะกับ พระคุณเจ้านะคะ ท่านรับบิณฑบาตนะคะ
โนไล่ไล่ตามไล่ตาม อันนี้ไล่ตามมันนี่ละ ตามไล่ตาม
อืม
ด้วยความ ไม่สะดวกของสถานที่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์ทาง ให้กับทางพระคุณเจ้านะครับตรงนี้ ต้องเสียใจนะครับ
<laughs> ขึ้นตั้งหีตอนตัว สาธุนะคะ สาธุอนุโมทนาบุญ กับศรัทธาบารมีทุกคนทุกท่านนะคะ ค่ะ อนุโมทนาสาธุนะคะ ร่วมกับทุกคนทุกท่านที่มาร่วม ใส่บาตรในวันนี้นะคะ ขอให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะคะ อย่าเจ็บอย่าจนมีกินมีใช้ทุกภพทุกชาติเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้ใจบุญนะคะ ค้ำจุนศาสนาพุทธของเราต่อไป สำหรับคลิปนี้ อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นสะพานบุญต่อๆกันไปด้วย สวัสดีค่ะ